ถู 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 แบบนี้ จะเกิดอะไรขึ้น มีใครรู้บ้าง ดูให้ดีๆนะ โอมเพียง ว้าว ทุกอย่างถูกดูดขึ้นมา ต้องมีพลังงานลึกลับซ่อนอยู่แน่ๆ เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่า พลังงานลึกลับนี้คืออะไรนะ
พลังงานลึกลับที่ดูดของต่างๆให้ติดกันได้นี้ เขาเรียกว่าไฟฟ้าสถิต ในของต่างๆรอบตัวเราจะมีประจุไฟฟ้าบวกและประจุไฟฟ้าลบอยู่ เมื่อเอาของสองสิ่งมาถูๆกัน ประจุไฟฟ้าลบจากของชิ้นหนึ่งก็จะเคลื่อนที่ไปยังของอีกชิ้นหนึ่ง ทำให้ของชิ้นนั้นมีประจุไฟฟ้าลบเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ เมื่อเราเอาของที่มีประจุไฟฟ้าลบเยอะๆ เข้าไปใกล้กับของชิ้นอื่นๆ ก็จะทำให้มันมีพลังในการดูดประจุไฟฟ้าตรงกันข้าม อย่างประจุบวก ทำให้ของอีกชิ้นถูกดูดเข้ามาติดกันได้ แต่ถ้าของอีกชิ้นนั้นมีประจุไฟฟ้าลบเยอะกว่าประจุไฟฟ้าบวก ก็จะทำให้ของที่มีประจุไฟฟ้าที่เหมือนกันผลักออกจากกันแบบนี้ยังไงล่ะ
Ah. Oh. Yeah! Yay! Oh. Ah.
เดี๋ยวลูกโป่งพี่หายอ้าว เอ๊ะ เอามาดูดผมพี่เลย วู้มันดูดแล้ว ผมมันติดลูกโป่งใช่ลูกโป่งมันดูดผมขึ้นมา เราต้องเอาเอาลูกโป่งมาถูกับผมแล้วลองไปดูดกระดาษดีกว่า อุ้ยดูดได้ด้วย
แล้วแบบนี้ล่ะ
ถ้าเอาลูกโป่งมาถูไม้ จะดูดได้ไหมนะ อ๋อไม่ทำแล้วเหรอเราว่าน่าถูไม้มันน่าจะไม่ติดเหมือนถูผมอะ งั้นเดี๋ยวเราลองทำแล้วนะ เฮ้ยได้แล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้มันติดใบเนี่ย น่าจะติดอยู่ นี่ติดด้วยสุดยอดไปเลย ถูกับเหล็กไม่น่าจะติดนะ เอ้าถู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  มันไม่ติดเลยมันไม่มีการขยับเขยื้อนเลย ถูกับขวดแก้วดู โอ้โห ดูดกระดาษได้เยอะเหมือนกัน ลองถูกับผ้าว่างดีกว่าถ้าถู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 จะติดไหมนะ โอ้โหติดเหมือนกัน
สามชิ้นไฟฟ้าสถิต
สามชิ้น
แค่เราถูๆ
อีกไหม
ก็ดูดกระดาษได้แล้ว งั้นเรามาลองอะไรสนุกสนุกกัน
มาลองดูกันเลย เอาท่อพลาสติกมาถูกับผ้าขนสัตว์ ถูถูถู ถูให้ทั่วๆเลยนะเพื่อนๆ ว้าว ไฟฟ้าสถิตดูดฟองสบู่ได้ด้วย แบบนี้ก็ต้องเพิ่มความสนุก เย้ สนุกจัง
เด็กๆรู้ไหม ไฟฟ้าสถิตชอบเกิดขึ้นในหน้าหนาวและในอากาศที่แห้ง เคยสังเกตไหม เวลาที่เราหวีผมก็จะมีเสียงแป๊ะแป๊ะออกมา เวลาที่เราเล่นลูกโป่ง เมื่อลูกโป่งโดนผมของเรา ก็จะทำให้มันดูดเส้นผมของเราขึ้นไปติดได้ หรืออย่างเวลาที่เราทำงานประดิษฐ์ เม็ดโฟมที่เราใช้ประดิษฐ์ก็จะติดที่ตัวของเราแบบนี้ แต่บางครั้งไฟฟ้าสถิตก็ทำให้เราเจ็บจี๊ดๆได้เหมือนกันนะ อย่างตอนอากาศแห้งๆ เราอาจจะเผลอไปโดนตัวเพื่อนของเรา แล้วรู้สึกเจ็บจี๊ดๆที่ผิวหนังของเราและเพื่อน หรือตอนที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า พอเราเอามือแตะที่รถเข็นเหล็ก ก็จะเกิดอาการช็อตดังเปรี้ย ทำให้เราสะดุ้งตกใจ นี่ล่ะที่เรียกว่าไฟฟ้าสถิต
โอ้ เจ้านาย วันนี้เจ้านายช่วยให้ข้ามีอิสระ ข้าขอขอบคุณ เจ้านายต้องการอะไรบอกมาเลย ข้าจะให้เจ้านายขอพรได้สามอย่าง เจ้ายักษ์ตัวเนี้ยโผล่มาจากตะเกียงครับ ก็เด็กหนุ่มของเรากำลังทำสวนพรวนดินอยู่ดีๆ ขุดไปเจอตะเกียงวิเศษเข้า พอเอาขึ้นมาเช็ดเช็ดถูถูๆจู่ๆก็มีเจ้ายักษ์ออกมาจากตะเกียงอย่างที่เห็นนี่แหละครับ อยากรู้จังว่าเด็กน้อยคนนี้จะขอพรอะไรจากเจ้ายักษ์
เออ ได้จริงเหรอเนี่ย งั้นข้าอยากได้บ้านที่เพียงพอให้ข้าได้อยู่ด้วยกันกับพ่อกับแม่ของข้า
สบายมากครับเจ้านาย
โอ้เร็วมากเลย ข้านึกว่าเจ้าจะใช้เวลาสักสองสามปี นี่นั่งไม่ทันกระพริบตาก็ได้แล้วเหรอเนี่ย
อ๋อ คำขอนี้เบสิกมากเลยเจ้านาย ข้ามีบ้านในสต็อกเพียบ เลยไม่ต้องเสกนาน คำขอต่อไปได้เลยเจ้านาย
อ่ายังนึกไม่ออกอ่ะ งั้นข้าขอสวนผักที่ข้าจะสามารถเก็บเกี่ยวไว้กินได้ตลอดปี แล้วยังเหลือพอจะไปแจกคนอื่นได้อีกด้วยอ่ะ
แม่ กตัญญูแล้วยังน้ำใจงาม งั้นเอานี่ไปเลย แปลงผักสดกรอบเก็บกินได้ตลอดปีและตลอดไป
โอ้ ว้าว น่ากินจริงๆด้วย
ข้อสุดท้ายเลยเจ้านาย ข้าจะได้เสร็จธุระ จะได้กลับเข้าไปในตะเกียงสักที
เออ อืม
เอาละสิครับ ลืมบอกไปว่าเด็กน้อยคนนี้เป็นเด็กที่ไม่มีเพื่อนเล่นเลย เพราะวันๆก็ต้องทำแต่งานเพื่อหาเลี้ยงพ่อแม่ เลยไม่มีเวลาเล่นเหมือนเด็กทั่วๆไปเลยล่ะครับ
เออ ข้า เออ ข้าอยากให้เจ้าเป็นเพื่อนรักกับข้าหน่อยได้ไหมล่ะ
เออ อึ้งเลย ไม่เคยมีคนขอแบบนี้ เจ้านายข้าก็อยากจะเล่นกับท่าน แต่ข้ามีเวลาจำกัดนะสิ ถ้าหมดเวลาข้าก็จะกลับเข้าไปในตะเกียงไม่ได้
โอ้ย ข้าก็ต้องเหงาแล้วก็ไม่มีเพื่อนอีกต่อไป
เด็กๆ คะ เรื่องพายักษ์กลับเข้าตะเกียง เรื่องจิ๊บจ้อยค่ะ ลองตามมาดูทางนี้นะคะ ก่อนอื่นก็เตรียมอุปกรณ์เลยนะคะ กระดาษแข็งสีขาวที่ตัดเป็นรูปวงกลมแบบนี้ ปากกาเมจิกและดินสอสี เชือก นำกระดาษแข็งสีขาวมาวาดรูปตะเกียง อย่าให้ขนาดเล็กไปนะคะ เดี๋ยวเจ้ายักษ์จะเข้าไปอยู่ไม่ได้ พลิกมาอีกฝั่งหนึ่ง คราวนี้วาดรูปยักษ์ค่ะ จากนั้นผูกเชือกไว้ที่ขอบวงกลมทั้งสองด้าน จับเชือกไว้ทั้งซ้ายและขวาแบบนี้ ตอนนี้น้องๆลองหมุนดูสิ เห็นอะไรไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เจ้ายักษ์กลับเข้าไปอยู่ในตะเกียงได้อย่างง่ายดายเลยเห็นไหม ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า ธรรมชาติของคนเรานั้น เมื่อเห็นภาพนิ่งใดๆแล้ว หากภาพนั้นหายไป ตาของคนเราจะยังคงรักษาภาพนั้นไว้ เสมือนว่ามันยังคงอยู่อีกช่วงระยะเวลาสั้นๆ และถ้าหากเวลานั้นมีภาพใหม่แทรกเข้ามาแทนที่ สมองของคนเราก็จะเชื่อมโยงภาพทั้งสองนั้นเข้าด้วยกัน ทำให้เราเห็นเหมือนว่าเจ้ายักษ์กลับเข้าไปอยู่ในตะเกียงนั่นเอง ตอนนี้เรื่องการกลับเข้าตะเกียงของเจ้ายักษ์ไม่น่าจะใช่ปัญหาอีกต่อไปแล้ว
งั้นสิ่งที่ข้าอยากจะขอจากเจ้าข้อสุดท้าย ก็คือข้าขอให้เจ้าเป็นเพื่อนที่ดีของข้าตลอดไป
ฮ่าสบายมากครับเจ้านาย ข้าก็อยากมีเพื่อนเล่นมาตั้งนานแล้ว แล้วต่อไปเจ้านายกับข้าก็เป็นเพื่อนกัน
อ่ะงั้นก็เริ่มจากเจ้าไม่ต้องเรียกข้าว่าเจ้านายแล้วนะ เพราะเราเป็นเพื่อนกันแล้ว
อ๋อได้เลยเจ้านาย เอ้ย ได้เลยเพื่อน แม่ก็มาติดปาก งั้น งั้นมาเล่นกันเถอะ เล่นอะไรดี